ก่อน แปลงร่างจะเป็นอะไรแล้วเนี่ย มนุษย์ต่างดาวพระดาวต่างยุค
เคยใส่เยอะขนาดนี้เลยเพื่ออดัมคนเดียวเลยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใส่ขนาดนี้เลย
โอ้โหนี่ใส่วันนี้แปลงร่างครบชุดเลยนะพออาดัมมีรายการ หันมาคุยได้ดิ
เพื่ออดัมคนเดียวครับเพื่ออดัมคนเดียว
อ๋อ โอ้นี่พออาดัมมีรายการคิกบ็อกซิ่งเจอแชมป์โลก เค วัน ต้อง ปรับปรุงโอ้โหเพื่อ ซ้อมอย่างดีเลย
โอ้พอแล้วกูให้ใจไม่ออกไม่เอาแล้ว
อาศัยไปดิเดี๋ยวเขาได้ต่อยหน้าเยอะๆนะครับนี่จารย์ชาตินะครับโอ้โหแปลงร่างเพราะอดัมมีรายการ ชกเจอกับคิกบ็อกซิ่งแชมป์ เค วัน อ่า เอาเลย โอเคนะครับนี่ครับอดัมความพร้อมอดัมพร้อมนะอดัม โอเคนะวันที่ยี่สิบหกนี้ สู้นะ โอเค โชคดีน้อง
อย่าเพิ่ง